มันมีมิติสองมิติฮะจะสรุปตามนี้ก็แล้วกัน เตาฮีดที่เป็นอากีดะห์หรือความเชื่อที่เราต้อง บรรจุเอาไว้ในใส่เกล้าเรานะครับ กับสองเตาฮีดกับอิลม์ เตาฮีดกับอากีดะห์กับเตาฮีดกับอิลม์คือเป็นเตาฮีดในมิติของสิ่งที่เราจะนำมาเชื่อ กับเตาฮีดในมุมของวิชากระบวนวิชาเตาฮีด พอเวลามันอยู่ในภาคของกระบวนวิชาเนี่ย มันก็ต้องมีความซับซ้อนครับธรรมดาแต่ประเด็นก็คือว่า เหมือนกับอิหม่ามกอซาลีบอกนะครับท่านไปเปิดดูอัลอิกติซอดฟิลอิอ์ติกอดซึ่งใช้เรียนในมหาลัยรัฐศาสตร์สมัยที่ผมศึกษาอยู่นะครับ ตอนแรกในภาคมุกอดดิมะเนี่ยเขาจะเขียนเลยว่า อิลมุลกะลามเหมาะกับใครและไม่เหมาะกับใคร และเขาบอกชัดเจนครับว่าถ้าเป็นชาวบ้าน ไม่ได้มีความเดือดเนื้อร้อนใจข้อสงสัยหรืออะไรยังไงอยู่เฉยๆดีแล้ว หนังสือเล่มนี้ที่ฉันกำลังเขียนอยู่เนี่ยปิดไปได้เลย ปิดไปเลย เพราะอิลมุลกะลามเหมือนกับยา แล้วยาไม่ได้เหมาะสมสำหรับทุกคนต่อให้มันเป็นยา ท่านคิดว่าถ้าท่านไม่ได้ ไม่ได้ขาดวิตามิน แต่ท่านกินวิตามิน A หรือวิตามิน B หรือวิตามิน C วันวันละ สี่ห้า เม็ดแล้วท่านก็บอกว่าโอเควิตามินเป็นของดีแล้วก็ฉันอยากกินวิตามินเยอะๆท่านคิดว่าร่างกายนั้นจะมีปัญหาไหมครับคำถามก็คือว่าถ้ากะลามเป็นยาและใช้กับสถานการณ์ต่างๆและใช้กับผู้คนในเลเวลต่างๆในระดับต่างๆคำถามคือใครเป็นคนจ่ายยา แล้วคนจ่ายยาเนี่ยต้องรู้กะลามด้วยไหม กำลังมีคนบอกว่าไม่อะต้องทิ้งไปเลยถ้า มูตะแกลลิม เป็นผู้จ่ายยาเนี่ยแล้วไม่มีใบประกอบวิชาชีพไม่ได้ร่ำเรียนไม่ได้มีความรู้คำถามคือแล้วเขาจ่ายยายังไงฮะ คนนี้มีปัญหามาหาเขา โอ้โหเนี่ยเพื่อนบ้านเขาบอกเลยอัลลอฮ์ไม่มีอย่างงู้นอย่างนี้มาหาเรา ถ้าเราตอบไม่ได้อะคือเขาน่ะพังอยู่แล้วนะ ถ้าเขาโดนระดับมีการศึกษาอยู่ในวงการอะไรต่ออะไรแล้วมาโต้แย้งเขานะแล้วเขาตอบไม่ได้เนี่ยคือเขาพังอยู่แล้วถ้ามาหาเราแล้วเราก็พังแล้วไม่มีของให้เขาด้วยเนี่ยมันคืออะไร อีกคนนึงปัญหาไม่ได้ซับซ้อนก็จ่ายยาแบบนึง นี่คือสถานการณ์ของคนที่เรียนรู้รู้วิชาและควรจะให้แต่ละคนมากน้อยอย่างไรแต่ต้องมีคนรู้อิหม่ามกอซาลีเขียนตำราไว้อีกเล่มนึงคืออิลจามุลอาวามอันอิลมิลกะลามคือฉุดรั้งคนอาวามไม่ให้ยุ่งกับกะลาม ไม่ให้ยุ่งกับกะลามบางคนบอกนี่อิหม่ามกอซาลีเตาบัตตัว เตาบัตตัวก่อนตายเขียนตำราเล่มนี้ไม่ให้คนยุ่งกับอิลมุลกะลาม ดูอะไรอะดูจากชื่อหนังสือนี่แหละว่าไม่ให้คนยุ่งกับกะลามไม่ให้คนอาวามยุ่งกับกะลาม ท่านไปเปิดตำราที่เขาเขียนไว้ก่อนหน้านั้นอัลอิกติซอดฟิลอิอ์ติกอดตำรากะลามชัดๆเลยเนี่ยในมุกอดดิมะเขียนอยู่ว่าคนอาวามไม่ต้องมายุ่ง ไอ้คำว่าคนอาวามไม่ต้องมายุ่งเนี่ยก็ปรากฏอยู่ในอิลจามุลอาวามอันอิลมิลกะลามมันเป็นภาคขยายของมุกอดดิมะที่เขาเขียนเอาไว้ ว่าเฮ้ยคนแบบนี้ไม่ต้องมายุ่งเฮ้ยคนแบบนี้รับไปแค่นี้พอเฮ้ยคนแบบนั้นปัญหามากรับไปเยอะๆไอ้ภาคของคนที่เป็นชาวบ้านน่ะเขาก็ไปขยายต่อในอีกเล่มนึงว่าจำเป็นจะต้องอิอติกอดมีอากีดะห์แบบไหน มีหมดแล้วครับอัลลอฮ์ต้องไม่ใช่จีเซมต้องไม่ใช่อะไรอยู่ในอิลจามุลอาวามอันอิลมิลกะลามซึ่งเป็นเนื้อหาเดิมกับที่มีในอัลอิกติซอดฟิลอิอติกอด ตกลงใครเตาบัตใครไม่เตาบัตตกลงใครกุเรื่องใครกุเท็จบอกอิหม่ามชาฟีอีตำหนิอิลมุลกะลามมีใครในที่นี้บอกว่าอิหม่ามชาฟีอีไม่เคยตำหนิอิลมุลกะลาม มีไหมฮะยกมือให้ผมดูหน่อยไม่มีนะครับยอมรับกันหมดนี่มันข้อมูล basic พื้นฐานไม่ต้องยกมาว่านี่ไงอิหม่ามชาฟีอี โต้แย้งอิลมุลกะลามอย่างนู้นอย่างนี้ คือเขารู้กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วข้อมูลตรงเนี้ยแต่ท่านต้องรู้ต่อไปว่าเขาอธิบายปรากฏการณ์นี้ว่าอย่างไรอิหม่ามชาฟีอีตายตอนไหนครับพศสองร้อยสี่ สองร้อยสี่ของฮิจเราะห์ศักราช อิหม่ามอบุลฮัสซันอาชารีเกิดตอนไหนครับสองร้อยหกสิบ อิหม่ามชาฟีอีเสียไปห้าสิบกว่าปีอิหม่ามอาชารีผู้นำอากีดะห์ที่เรายึดถืออยู่เนี่ยเพิ่งเกิด คำถามคือ อากีดะห์ที่ถูกเสนอไว้โดยอบุลฮัสซันอาชารีจะถูกตำหนิจากอิหม่ามชาฟีอีได้ไหม อิหม่ามชาฟีอีตายไปแล้วสองร้อยน่ะ อิหม่ามอาชารีตายอีกร้อยปีต่อมา ท่านว่าสิ่งที่อิหม่ามชาฟีอีตำหนิกะลามเนี่ยมันคือกะลามที่ถูกนำเสนอไว้โดยอิหม่ามอาชารีใช่หรือไม่อิหม่ามชาฟีอีเนี่ยบอกว่ากะลามไม่ดีอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น มันกะลามของใครอะ ดูไทม์ไลน์ด้วยว่าปีสองร้อยสี่เนี่ย กะลามก่อนหน้านั้นคือกะลามของญะฮ์มอิบนุซอฟวานเจ้าของสำนักญะฮ์มียะห์ กะลามก่อนหน้านั้นคือกะลามของวาซิลอิบนุอาตอเจ้าของสำนักมุอ์ตะซิละห์ กะลามพวกนี้เกิดขึ้นและถูกตำหนิโดยอิหม่ามชาฟีอีเข้าใจได้ แต่บางคนบอกว่าแล้วกะลามมันก็มาจากฟัลซะฟะห์กะลามเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนอิหม่ามชาฟีอีอย่างที่บอกวาซิลอิบนุอาตอตายปีหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าๆญะฮ์มอิบนุซอฟวานตายปีหนึ่งร้อยสามสิบกว่าๆฟัลซะฟะห์ถูกแปลเข้ามาในโดยเฉพาะตำราอริสโตเติลเพโตรถูกแปลเข้ามาใน import เข้ามาในอาณาจักรอิสลามปีสองร้อยกว่า สองร้อยกว่าไอ้พวกกะลามเนี่ยมันมีของมันอยู่แล้ว แล้วฟัลซะฟะห์ถึงจะเข้ามา ไม่ต้องไปพูดถึงปรัชญาแขนงอื่นที่มันเป็นพวกวิทย์คณิตแปลมาปะปายไม่เรายอมรับร่วมกันว่าการแปล เขาเรียกว่าฮะรกะติตตรจมะหรือว่าขบวนการในการแปลตำรับตำราต่างประเทศโดยเฉพาะปรัชญาเนี่ยมันเข้ามาในช่วงอับบาซียะห์และยุคที่มีมากคือคอลีฟะห์อัลมะมูนซึ่งอยู่สมัยเดียวกับอิหม่ามชาฟีอีนี่แหละ อยู่สมัยเดียวกัน กะลามนี่วิชาหนึ่งครับ แล้วก็ฟัลซะฟะห์หรือปรัชญาก็อีกวิชาหนึ่งและอิหม่ามชาฟีอีก็ตำหนิกะลามและหลายคนก็ตำหนิกะลามมันเป็นกะลามที่มันมีเนื้อหาที่มันบิดเบี้ยวทางอะกีดะห์มันก็ถูกตำหนิ แต่มันเป็นชื่อที่ติดติดไปแล้วว่าเนื้อหาพวกนี้ที่มันผิด A B C ถูกเรียกว่าเป็นกะลามมันก็ถูกตำหนิในนามกะลามเหมือนกับผงซักฟอกบ้านเรา ยี่ห้ออะไรอะ แฟบ พอเวลาเรียกหาผงซักฟอกบางทีไม่เก็ตอะไรผงซักฟอกแต่เรียกหาแฟบรู้เรื่องเพราะว่าตอนที่ผงซักฟอกเข้ามาเนี่ยไอ้ยี่ห้อดังๆก็คือแฟบ ก็คือแฟบเข้าใจไหมว่าจริงๆมันเป็น product แต่มันกลายเป็นว่ายี่ห้อหนึ่งเนี่ยได้พื้นที่ไปแล้ว กินตลาดไปแล้วมันก็เลยดังภายใต้ชื่อนี้ ว่าผงซักฟอกเขาเรียกเป็นมูรอดิฟกันนะนะว่าแฟบ ทั้งๆที่แฟบมันเป็นยี่ห้อไอ้มุลกะลามเหมือนกันด้วยความเละเทะของความเชื่อบิดาและมันถูกตีตราว่าเป็นกะลามเพราะฉะนั้นกะลามเนี่ยมันจึงดูติดลบมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วเพราะว่ามันกินตลาดไปแล้วมันติดตลาดไปในภาพพจน์ของความลบตั้งแต่แรกแล้ว แต่พออบุลฮัสซันอาชารีมาปฏิวัติกะลามใหม่ไม่ได้สร้างเนื้อหาใหม่แต่ว่าปฏิวัติว่ากะลามมันพาไปจุดที่ถูกได้ มันเลยทำให้ทุกคนมากุ้มรุมกับอิหม่ามอบุลฮัสซันอาชารีแล้วก็ยอมรับว่านี่คือกะลามอะห์ลิสซุนนะห์ และท่านอิหม่ามอัลบัยฮะกีถึงบอกว่ากะลามอะห์ลุสซุนนะห์เนี่ยไม่ใช่มูรอดไม่ใช่ความมุ่งหมายจงใจของคำของบรรดาสลัฟที่ตำหนิอิลมุลกะลาม ต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้นบรรดาอุลามะถึงบอกว่ากะลามในเวอร์ชั่นของอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์เนี่ยไม่ใช่มูรอดและไม่ใช่สิ่งที่ถูกตำหนิและเป็นไปไม่ได้ที่จะถูกตำหนิด้วย